بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะอัลฮัมดุลิลละห์ นะขอความนะรอห์มัตนะความสลามัตเตาฟิกฮิดายัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับจงประสบแด่นักเรียนที่รักทุกๆคนนะครับ ครับวันนี้เราจะดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ นะฟัสลุนซะกาตุนฟิตรี นะครับนะสำหรับในบทเรียนนะวันนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียนเรื่องของซะกาตุนฟิตรี นะเราเรียกว่าซะกาตฟิตเราะห์นะครับ นะซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยนะครับนะก็นะด้านในนะครับซะกาตุนฟิตรี นะฮิยามายัครุยุฮุลมุสลิมมินตออามินนะครับ ก็คือนะคำว่าซะกาตเนี่ยก็คือการบริจาค นะการบริจาคสิ่งนะ นะที่มุสลิมเนี่ยจะต้อง สิ่งที่มุสลิมจะต้องบริจาคออกไป นะครับมินันมินตออามินนะบริจาคนะมาจากอาหาร นะที่มุสลิมได้นะรับประทาน นะครับในทุกๆวันนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะฮุกมุฮานักเรียนดูฮุกมุฮา นะฮุกุมนะครับกฎเกณฑ์ของการ นะจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยนะครับวาญิบะตุน นะวาญิบะตุนอาลากุลลิมุสลิมิน นะเป็นวาญิบ นะเป็นสิ่งบังคับ นะเหนือมุสลิมชายและมุสลิมหญิงทุกๆคน นะครับบิชูรูติฮา นะด้วยกับนะหลายๆเงื่อนไขที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ นะการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์นะครับเดี๋ยวจะมีเงื่อนไขนะครับว่า นะผู้ที่จ่ายจ่ายซะกาตฟิตเราะห์จะต้องมีคุณลักษณะเช่นไร นะครับแล้วก็ผู้ที่รับซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยนะจะเป็นบุคคลหรือจะเป็นใครกันบ้างนะครับนี่คือชูรูตของมัน นะครับนี่คือเงื่อนไขหลายๆประการที่ เขาได้กำหนดเอาไว้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะไปต่อนิดนึงครับนะนักเรียนดูในเรื่องของดาลีลูฮา นะครับนะหลักฐาน นะครับที่นะเป็นการสนับสนุนเป็นการยืนยันว่าการ นะจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ย นะเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ อ่ะดูครับกอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าซะกาตุนฟิตรีนะครับ นะซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยตุฮเราะตุลลิศซออิมี นะเป็นการทำความสะอาด นะครับ การจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยมันจะเป็นการชำระทำความสะอาด ลิซออิมนะสำหรับผู้ที่ถือศีลอด นะมินัลลักวีนะจากคำพูดที่ไร้สาระ นะครับวัรรอฟาซีแล้วก็คำพูดที่หยาบคาย นะครับการถือศีลอดเนี่ย นะครับนะในขณะที่เราถือศีลอด นะหลายคนอาจจะนะไม่สามารถที่จะนะปิดปากของตัวเองจากการนินทานะครับจากการพูด นะจากการคุยในเรื่องของผู้อื่น นะครับ ทีนี้การจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ย นะจะเป็นนะมันจะเปรียบเสมือนกับ นะผงซักฟอกนะครับหรือว่าสิ่งที่จะมาทำความสะอาด นะผู้ที่ถือศีลอดเนี่ย นะ ให้สะอาดจาก คำพูดที่ไร้สาระนะครับหรือว่าคำพูดที่หยาบคาย นะในตอนที่เขาถือศีลอด นะวะตุอมะตุลลินมาซากีน นะครับแล้วก็มันคืออาหาร นะซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยคืออาหารลินมาซากีนนะสำหรับ ผู้ที่ ขัดสนนะครับ นะบุคคลที่เขามีความลำบากนะครับเขามีมีอันจะกิน ค่าใช้จ่ายของเขาค่าครองชีพของเขาเนี่ย นะ มีความ ลำบากกว่าจะหามาได้กว่าได้มาแล้วก็ไม่พอเพียงนะฮะสำหรับคนเหล่านี้เนี่ย ซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยถือว่าเป็นอาหาร นะครับเป็นของขวัญเป็นรางวัล นะครับเป็นการซอดากอฮ์นะครับที่วาญิบนะครับ นะซึ่งมันมีผลมันมีความเอ่อมันมีประโยชน์นะแก่ผู้ที่มาซากีนก็คือผู้ที่นะขัดสนนั่นเอง นะมันอัดดะฮะกอบละศอลาตีนักเรียนดูต่อนิดนึงนะครับ นะบุคคลใดที่บริจาคซะกาต ฟิตเราะห์เนี่ยนะครับกอบละศอลาตีก่อนที่จะละหมาด นะคำว่าละหมาดในที่นี้ก็คือละหมาดอีดนะครับอีดินฟิตรีนะครับ เขาเล่าเขาบริจาคซะกาตไปก่อนการละหมาดฟาฮิยาซะกาตุนมักบูลาตุน นะซะกาตนั้นเนี่ยจะเป็นที่ตอบรับนะจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมักบูละ วะมันอัดดะฮาบะดัสศอลาตี นะและบุคคลใดนะครับ ใครก็ตามที่เขาบริจาคซะกาตฟิตเราะห์ นะครับ ภายหลังจากละหมาด อีดนะครับฟาฮิยาซอดะกะตุน การบริจาคในครั้งนั้นถือว่าเป็นการซอดะกอฮ์นะมินัสซอดะกอตนะครับ นะเหมือนกับบรรดาซอดะกอฮ์อื่นๆนะครับก็หมายความว่าซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยเราจะต้องจ่ายก่อนที่จะละหมาดอีด นะครับถ้าจ่ายหลังละหมาดอีดจะเขาจะไม่ถือว่าเป็นซะกาตฟิตเราะห์นะครับเป็นโมฆะไป แต่ความดีเนี่ยถามว่าทำไปแล้วเนี่ย นะมันจะเสียไหม นะมันไม่เสียครับมันจะกลายเป็นซอดาเกาะห์ทั่วไป นะแต่ซะกาตฟิตเราะห์ของเราเนี่ยที่วาญิบต้องจ่ายเนี่ยเท่ากับว่าบุคคลนั้นเนี่ยนะติด นะครับยังติดอยู่ นะครับถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่จ่ายซะกาตฟิตเราะห์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งจำเป็นนะครับรายงานโดยอบูดาวุดนะวะอิบนีมาญะห์และก็ท่านอิบนีมาญะห์ เอาละครับทีนี้นะเรามาดูต่อนะครับ อ่านิดนึงนะฮะกลับไปดูฮิกมะห์นิดนึงนะครับเมื่อกี้ข้ามไปฮิกมะตุฮานะ ตะอับบุดี นะวะกัดชะรอะตฟิสซะนะติซานียะห์มินัลฮิจเราะติ เขาบอกว่า ฮิกมะห์ของการบริจาคซะกาตเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเนี่ย ตะอับบุดนะครับ นะได้ทำการภักดีต่อ Allah นะได้ทำการเข้าใกล้ต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับบ่าวที่ดีของ Allah เนี่ยจะต้องเข้าใกล้ นะผู้ที่สร้างของที่ผู้ที่สร้าง นะครับนะ มนุษย์ นะมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องเข้าใกล้ Allah ตะอาลาด้วยกับหลายๆวิธีการนะครับหนึ่ง จากวิธีการเหล่านั้นก็คือการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ถือว่าเป็นการทำการเขาเรียกเป็นการภักดีนะเป็นการเข้าใกล้ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกัดชะรอะตฟิสซะนะติซานียะห์มินัลฮิจเราะติ นะและการ นะ จ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ย Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ ชะรออะชะรออะตก็คือได้บัญญัติ นะได้วางกฎหมายได้ลงกฎหมายในปีที่สองนะหลังจากที่ท่านนบีนะครับอพยพหรือฮิจเราะห์ไปที่มะดีนะห์นะครับในปีที่สอง นะครับ นะวะตะญิบูอ่ะนักเรียนขึ้นไปดูนะครับด้านบน วะตะญิบูซะกาตุลฟิตรีบิซะลาซะติอัชยาอะ นะ dan และก็วาญิบ นะให้ทำการ จ่ายซะกาตฟิตเราะห์ นะบิซะลาซะติอัชยา นะด้วยกับสามประการ นะครับบุคคลใดที่มีสามประการดังต่อไปนี้เนี่ยวาญิบบุคคลนั้นจะต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์นะครับมาดูทีละข้อกัน ข้อที่หนึ่งอัลอาวันนะครับอันอิสลามุนะก็คือบุคคลที่นะรับนับถือศาสนาอิสลาม นะเราทุกคนเนี่ยเมื่อเป็นอิสลามเนี่ยวาญิบนะจะต้องจ่ายซะกาตทุกคนนะครับ นะนั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สอง นะวะบิกุรูบิชัมซีมินอาคิริยามิน มินชะฮริรอมฎอน นะครับ การจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยนะครับ นะเราจะจ่ายเมื่อดวงอาทิตย์เนี่ยมันลับขอบฟ้าบิกูรูบ นะลับขอบฟ้ามินอาคิริยามิน ของวันสุดท้ายนะในเดือนรอมฎอนก็คือวันที่เราวันที่ท่านนะสำนักจุฬาเนี่ยท่านจุฬาเนี่ยประกาศให้เราดูดวงจันทร์ นะเขาเรียกวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนวันนั้นแหละนะฮะเป็นวันที่วาญิบนะฮะเราจะต้องจ่ายซะกาตฟิตรอ ถ้าถามว่าเราสามารถจะจ่ายซะกาตฟิตรอก่อนหน้านี้ได้ไหมได้ครับฮารุสนะครับตั้งแต่เข้ารอมฎอนวันที่หนึ่งก็สามารถที่จะจ่ายซะกาตได้แล้ว นะครับหรือว่านิสฟูนะฮะสิบห้าวันหลังจาก รอมฎอนเข้ามาเนี่ยก็สามารถจะจ่ายได้อีกเช่นกัน นะครับนะบางคนก็จะไปเลือกจ่ายค่ำยี่สิบเจ็ดนะก็แล้วแต่เนี่ยอนุญาตให้จ่ายได้แล้ว แต่เมื่อถึงคืนสุดท้ายเพื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าของวันที่เรานะดูดวงจันทร์เนี่ย นะวันนั้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าวันที่เขาเรียกวักตูเวลาที่วาญิบจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ก็เริ่มต้น นะฮะ ถ้าใครก่อนกายหน้านั้นก็ถือว่าไม่เป็นไรนะฮารุสทำได้กระทำได้นะครับ แต่วาญิบเนี่ยจะต้องจ่ายนะฮะก็คือ นะกูรูบิชัมซีเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าในวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะฮะตรงนี้ก็นะขอให้นักเรียนจดจำไว้ให้ดีนะครับ อ่ะทีนี้ข้อที่สาม วะวูจูดินฟัศฟัลลิ อัลกูติฮิวะกูติอิยาลิฮิ นะ วะกูตะอิยาลิฮินะฮะอิยาลิฮิ นะและประการที่สามเนี่ย ผู้ที่วาญิบต้องจ่ายซะกาตเนี่ยบุคคลนั้นเขาจะต้องมี นะฮะมีอาหาร เหลือ นะฮะอันกูที่ อาหารเหลือจากการ เหลือจาก นะการเลี้ยงดู นะตัวเขาเอง วะกูติอิยาลิ นะแล้วก็เลี้ยงดูบุคคลที่อยู่ภายใต้การดูแล นะฟีซาลิกันเยามีในวันนั้น นะซาลิกันเยาก็คือซาลิกันเยามิน อ่า มินอาคิริเยามินมินชะฮริรอมฎอนก็คือเขานับกันวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะฮะ สมมติว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะเขาประกาศรายโยแล้วคืนนี้คืนสุดท้ายเนี่ย นะมาดูว่า นะอาหารของเราข้าวสารเนี่ย นะเรามีกรอกหม้อไหม นะในบ้านของเรามีข้าวสารไหม ข้าวสารนั้นมันพอที่จะเลี้ยงตัวเราพอที่จะเลี้ยงคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราไหมในวันนั้นเนี่ย นะถ้ามีวาญิบจ่ายซะกาต แต่ถ้าไม่มีนะฮะไม่มีข้าวสาร ไม่มีอาหารที่จะเลี้ยงตัวเราไม่มีอาหารที่จะเลี้ยงลูกเมียนะฮะคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรา นะอันนี้ถือว่าไม่วาญิบนะสำหรับบุคคลนั้นจะต้องไม่วาญิบให้เขาจ่ายซะกาต นะครับ นะคำว่าอีคำว่ากูดนะอาหารเนี่ย นะอาหารที่เราจะจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกูดบาลาดีฮีอาหารของแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีความแตกต่างนะครับ นะบ้านเราเนี่ยเขาจะกิน นะเขาเรียกว่า ข้าวสารนะฮะ นะกินข้าวสาร นะกินข้าวสวยอ่าฮะ นะคน แถวภาคอีสานเนี่ยเขาจะกินข้าวเหนียว นะครับนะส่วนนะฝรั่งนะฮะหรือว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาจะนิยมกินข้าวบาเล่นะครับ นะหรือคนอาหรับก็จะกินประเภทนะแป้งประเภทโรตีนะครับ นะประเภทถั่วนะฮะ นะสิ่งเหล่านี้อาหารอะไรที่เขากินเป็นอาหารหลักเนี่ย เมื่อถึงเมื่อนะฮะ นะถึงวันที่กำหนดจะต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ก็จำเป็นต้องจ่ายอาหารเหล่านี้แหละนะที่เขากินนะฮะที่เขารับประทานอยู่ปกติ นะครับอ่านี่คือสิ่งที่ นะศาสนาได้บัญญัติไว้นะครับนะเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ นะครับวันนี้เนี่ยนะ ถ้าเป็นนักเรียนผู้หญิงเนี่ยเราอาจจะ อาจจะไม่ได้สัมผัสโดยตรงนะครับว่าการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เขาจ่ายกันยังไง นะครับนะเพราะว่าเราเนี่ยเขาได้อยู่ภายใต้เราเป็นอียานิฮีเขาเรียกอียานิฮีก็คือเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของพ่อแม่อยู่นะฮะคนที่วาญิบก็คือคนคุณพ่อนะอายะของเรา นะครับนะจะต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ให้กับมะเราให้กับตัวเรานะครับให้กับน้องของเราหรือให้กับพี่ของเรา นะ นะเมื่อเรายังไม่ได้แยกครอบครัว นะเรายังอยู่กับพ่อแม่เนี่ย ความรับผิดชอบตรงนี้จะอยู่ที่ที่ป้านะฮะ ถ้าไม่มีป้าก็กลายพอไม่มีป้าก็ลำดับต่อมาก็เป็นมะนะฮะจะต้องดูแลนะฮะจะต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ให้กับเรา แต่วันใดนะฮะที่เรามีครอบครัวเราแต่งงานออกนะออกเรือนไปเนี่ย นะผู้ที่ จะต้องจ่ายซะกาตนะให้กับเราก็คือสามีของเรานะฮะอันนี้ก็นักเรียนจดจำไว้ให้ดีนะครับมันเป็นสิ่งที่นะวาญิบนะฮะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เอาละดู ต่อนะครับ วายุซักกี วายุซักกีอันนัฟซิฮิ วะอัมมันตันซะมุฮูนัฟกะตุฮูมินัลมุสลิมีน นะครับวายุซักี อันนัฟซิฮิ นะและเราจะต้องเราจะจ่ายซะกาตเนี่ยจ่ายอันนัฟซิฮิให้แก่ตัวเรา วะอัมมันตันซามุฮู นะฮะแล้วก็จ่ายให้แก่ผู้ที่เรา นะจำเป็นจะต้องนัฟก็ก็คือเลี้ยงดูเขา นะมินันมุสลิมีนมาจากนะผู้ที่นะมุสลิมมุสลิมีนผู้ที่ศรัทธา นะแต่ถ้าสมมุติว่า นะเราเนี่ยดูแล นะคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยมีทั้งมุสลิมและก็ไม่ใช่มุสลิม นะเช่นเช่นว่าเขามาเป็น นะเขามาอยู่กับเรานะครับเขามาอาศัยอยู่กับเราหรือว่าเป็น นะคนที่เราจะต้องเลี้ยงดูนะฮะ ถ้าไม่ใช่มุสลิมคนคนนี้เราไม่จำเป็นจะต้องจ่ายซะกาตให้กับนะคนคนนั้นนะฮะจ่ายเฉพาะมินันมุสลิมีน นะฮะจ่ายเฉพาะมินมุสลิมีน นะครับ อ่านักเรียนดูนิดนึงเมื่อกี้นะฮะมี ในกรณีข้อที่สามนิดนึงเมื่อกี้นะฮะ นะย้อนกลับไปนิดนึงมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ นะก็บอกว่าว่ามันวุลิดาวามันวุลิดากอบลากูรูบิชัมซี และบุคคลใด นะครับ นะที่เกิดก่อนที่ดวงอาทิตย์เนี่ยของวันสุดท้ายจะลับขอบฟ้า นะครับ นะวันนี้เขาประกาศดูดวงจันทร์นะวันสุดท้ายแล้ว นะครับประกาศดูดวงจันทร์นะครับวันสุดท้าย ทีนี้เด็กคนนี้เนี่ยเกิดมาก่อนดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าก็คือทันตอนทันเดือนรอมฎอนอ่ะพูดง่ายๆ ฟะอะลัยฮิซะกาตุนฟิตรี วาญิบเนี่ยนะ คนที่เป็นป้าเนี่ยหรือเป็น คนที่ดูแลเนี่ยหรือเป็นอายอเนี่ยเป็นพ่อเนี่ยจะต้องจ่ายซะกาตเพิ่มนะฮะมาอีก นะหนึ่งคนก็คือลูกลูกที่เพิ่งเกิดมาใหม่ นะครับก็คือก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าของวันสุดท้าย นะครับ แต่กรณีนะฮะนะที่ตรงกันข้าม ว่ามันวุลิดาบะดะกูรูบิชัมซี และถ้าหากว่าบุคคลใด นะที่เกิดมาหลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะเกิดหลังมักริบ นะดวงอาทิตย์ตกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะนะเด็กคนนี้ไปเกิดหลังมักริบหลังอิชานะสมมุติไปนะฮะ นะไปเกิดตอนกลางคืน นะซึ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นวันอีดนะครับเขาเรียกคนคนนี้เนี่ยไม่ทันเดือนรอมฎอน นะครับแต่ทันวันอีด นะฮะ นะมินอายามินรอมฎอนฟะไลซะอะลัยฮิซะกาตุนฟิตนะสำหรับ เด็กคนนี้เนี่ยผู้ที่ดูแลไม่วาญิบคือไม่ต้องจ่ายซะกาตให้แก่เด็กคนนี้ อันนี้คือกรณีที่ที่มีความสำคัญนะเมื่อกี้ อ่ะนักเรียนมาดูอีกต่ออีกนิดนึง จะจ่ายซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยเราจะจ่ายปริมาณเท่าไหร่ นะครับ คนกินข้าวสารนะครับแบบเราเนี่ยก็จ่ายข้าวสาร ใครกินข้าวเหนียวก็จ่ายข้าวเหนียวนะฮะจ่ายเท่าไหร่ วะซออัน มินกูติบาลาดีฮี นะให้จ่ายหนึ่งซอ เดี๋ยวซอหนึ่งในเท่าไหร่นะฮะจะอธิบายให้ฟัง นะให้จ่ายหนึ่งซอนะ มาจากอาหารกู้ นะกูตีบาลาดีฮีมาจากอาหารของ นะ ของคนที่อยู่ในประเทศนั้นๆอยู่ในเมืองนั้นๆนะครับ บ้านเรากินข้าวนะฮะก็จ่ายข้าวสาร นะอาหรับเขานะกินโรตีเขากินแป้งก็จ่ายแป้งนะฮะ นะก็จ่ายอาหารเขากินอาหารไหนก็จ่ายอาหารนั้นนะครับจ่ายเท่าไหร่ครับหนึ่งซอ นะหนึ่งซอ วะกอดรุฮูคอมซะตุอัรตอลิน วะซูลุซุน นะบินอิรอกี นะครับนะ หนึ่งซอเนี่ยเท่าไหร่นะก็ดรุฮูประมาณ นะห้าอัรตอน นะคอมซะตุอัรตอนห้าอัรตอน นะหรือว่าซูวะซูลุซุนบินอิรอกนะ หรือว่าซูลุสนะคิดกับประเทศอิรัก อันนี้คือถ้าเทียบเนี่ยมันจะเทียบยากไปนิดนึงนะฮะเราอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวกูจะเทียบนะเขาเรียกว่าการตวงของบ้านเราดีกว่านะฮะก็ไม่เป็นไรตรงนั้นถือว่านะเราอ่านนะครับให้นักเรียนฟังนะครับเท่ากับห้าอัรตอนนะครับวะซุลุซุนบินอิรอก ห้าอัรตอนกับนะ สามซุลุสนะครับบินอิรอก ทีนี้คำว่าซอคำนักเรียน นะคำว่าซอเดี๋ยวให้ดูภาพนะฮะนี่ซ้ายมือนะฮะซ้ายมือสุดนะครับ นะอันนี้คือซอนะฮะซอของคนอาหรับเนี่ยเมื่อก่อนก็ทำด้วยไม้นะครับนี่คือลักษณะซอนะครับ นะถัดมาตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่ามุดนะมุด นะถ้าบ้านเราเนี่ยเทียบกับนะเนี่ยด้านขวามือสุดเนี่ยนะเขาเรียกว่าลิตรนะครับบ้านเรานี่ตวงกันเป็นลิตร นะครับนะก็ประมาณนี้เขาเรียกหนึ่งลิตรนะอันนี้มุดก็คือหนึ่งมุดนะมุดหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งลิตรนะครับ แล้วทีนี้นะเราจะต้องจ่ายซะกาตเนี่ยให้ได้หนึ่งโซ หนึ่งโซเนี่ยนะเราจะต้องตวงเท่าไหร่ครับก็คือสี่ลิตร นะครับ นะหรือคนอาหรับเขาเรียกสี่มุดหรือว่าสี่ทนานนะครับสี่ทนานเท่ากับหนึ่งโซ นะครับมาตราหนึ่งโซเนี่ยนะโซหนึ่งเนี่ยถ้าคิด นะมาตราตวงมาตราตวงของสำนักจุฬาเนี่ยนะฮะ นะซึ่งได้ประกาศเอาไว้เนี่ยก็คือเท่ากับ สองจุดเจ็ด กิโลกรัม นะฮะประมาณสองกิโลเจ็ด ขีดนะครับสองกิโลนะ สองจุดเจ็ด กิโลกรัม นะก็ประมาณนี้นี่คือนะเขาเรียก มาตราวัดนะครับนะจำนวน นะข้าวสารนะหรือว่าซะกาตฟิตเราะห์ที่เราต้องจ่ายนะครับ อืม เอาละต่อไป นะซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยนะครับก็อันนี้ไม่มีในตำรานะฮะก็นะสอนเพิ่มเติมให้นักเรียนได้รู้ว่านะเมื่อเรารู้แล้วว่าซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยใครจะต้องเป็นผู้จ่าย แล้วจำเป็นจะต้องจ่ายหนึ่งซอจ่ายแก่ใคร นะเราจะต้องจ่ายแก่ผู้ที่มีสิทธิ์มีสิทธิ์รับซะกาต นะครับนะในอัลกุรอานซูเราะห์อัตเตาบะห์นะครับบอกว่าอินนามัสซอดะกอต นะลินฟุกรอวันมาซากีน นะครับหลักฐานในอัลกุรอานนะครับก็มีชัดเจนนะครับอินนามัสซอดะกอตุลินฟุกรอ นะวันมาซากีนวันอามิลีนอะลัยฮะ วันมุอัลลฟะติกุลูบุฮุม นะครับวะฟิรริกอบิวันกอริมีนวะฟีซะบีลิลละฮ์วะบะนิสซะบีนฟะรีดะตุมินัลลอฮ์วัลลอฮุอาลีมุนฮะกีมนะครับนี่ซูเราะตุตเตาบะห์นะครับเป็นหลักฐานบอกว่าเราจะต้องจ่ายให้กับ นะบุคคลนะครับที่ในอัลกุรอานก็ได้ระบุไว้ก็คือแปดจำพวกด้วยกัน อ่าลินฟุกอรอหนึ่งก็คือนะคนฟุกอรอ วันมาซากีนคนมาซากีนคนฟุกอรอคือใครนะฮะมาดูกันสักนิดหนึ่ง สำหรับคนฟุกอรอนะครับก็คือคนที่เราเรียกว่าคนยากไร้ นะคนยากไร้เนี่ยคนประเภทนี้เนี่ยไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีค่าเลี้ยงชีพนะพอที่จะ พามาเลี้ยงคนในครอบครัว นะครับ นะคนประเภทนี้เขาเรียกคนยากไร้นะครูสมมุติว่า นะ เขาจำเป็นจะต้องหาเงินมาให้ได้วันละหนึ่งร้อยบาทสมมุตินะครับ เพื่อที่จะให้พอเพียงนะกับค่าใช้จ่ายในบ้านของเขา แต่เขาไม่สามารถจะหามาได้หนึ่งร้อยบาทเขาหามาได้ นะประมาณสิบบาทยี่สิบบาท หรือพูดง่ายๆว่าไม่เกินครึ่งของความจำเป็น นะฮะ เขาต้องการร้อยแต่เขาได้ นะยี่สิบสามสิบสี่สิบไม่ถึงห้าสิบซะด้วยซ้ำไปไม่ถึงครึ่งความต้องการคนเหล่านี้คนแบบนี้เนี่ยเขาเรียกคนยากไร้คนยากจน นะครับ อันนี้เราต้องเราสามารถที่จ่ายซะกาตให้กับเขาได้ วันมาซากีนนะครับ ต่อไปครับวันมาซากีน วันมาซากีนเขาเรียกคนขัดสน นะครับคนลำบากเช่นกัน นะแต่ยังมีความขัดสน นะอ้าวสมมุติว่าเขาต้องการร้อยบาทนะเขาได้มาหกห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเกินครึ่งของความต้องการแต่ก็ยังไม่เพียงพอมันขัดสน เขาเรียกมิสกีนอ่ะพูดง่ายๆอย่างนี้นะคนประเภทที่สองก็นะเราสามารถที่จะจ่ายซะกาตให้แก่เขาได้นะครับ นะวันกอริมีวันกอนะวันอามิลีนะอะลัยฮะนะฮะ อ่านค่ะมาอัพนะครับ วันอามิลีนะอะลัยฮะต่อไปก็คือเจ้าหน้าที่ซะกาตนะครับเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ นะจากซุลตอนนะจากสำนักจุฬานะครับหรือว่าจาก นะอิหมัมเนี่ยนะซึ่งอิหมัมเองก็ได้รับหน้าที่ได้รับนะนะคำสั่งมาจากสำนักจุฬาให้ทำการ นะแต่งตั้งผู้ที่จะรวบรวมซะกาตและก็ทำการแจกจ่ายให้กับบุคคลที่สามารถจะนะรับซะกาตได้ในหมู่บ้านเราเรียกว่าเจ้าหน้าที่ซะกาต คนเหล่านี้ก็สามารถที่จะ รับซะกาตได้นะครับหรือว่าเราจะจ่ายซะกาตให้กับเจ้าหน้าที่นะโดยตรงได้นะครับ ต่อไปประเภทที่สี่ผู้ที่ถูกดลใจ วันมุอัลลฟะติกุลูบุฮุมเขาเรียกว่าผู้ที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม นะใหม่นะครับ นะคนเหล่านี้เนี่ยนะเขาเข้ามานะครับนะเราจำเป็นที่จะต้องให้กำลังใจเขา นะเขาไม่ใช่มุสลิมมาแต่เดิมนะเขาเข้ารับอิสลามเขาได้ถูกนะเขาได้นะรับการดลใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็เข้ารับอิสลาม ดังนั้นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยความรู้สึกของนะเขาเรียกว่าความนะ นะความไม่มีไม่มีไม่มีพวก นะครับไม่มีพรรคพวกเนี่ย นะเหมือนกับเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยนะเขาต้องการกำลังใจ นะซะกาตก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เราสามารถจะให้แก่คนเหล่านี้ได้นะครับ ต่อไปนะประเภทที่ห้าวะฟิริกอบี นะผู้ไร้นะอิสรภาพนะฮะ นะผู้ไร้อิสรภาพเนี่ยเอ่อข้อที่ห้าเนี่ย อืมเขาเรียกว่า นะทาส นะที่ไม่มีอิสระ นะทาสที่ว่านะเป็นทาส นะข้อนี้ก็น่าจะไม่มีนะฮะเพราะว่า เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยอดีตนะครับคนที่เป็นทาสนะครับ แล้วคนที่เป็นทาสเนี่ยเขาต้องการที่จะไถ่ตัวเองนะครับ เขาต้องการเงินนะครับ นะเขาต้องการเงินซะกาตเนี่ยเพื่อที่จะไปไถ่ตัวเองให้เป็นให้มีอิสรภาพ นะคนเหล่านี้ทาสเหล่านี้เนี่ย นะถ้าเรานะรู้เราจำเป็นจะต้องช่วยเหลือเขา ด้วยการจ่ายซะกาตเพื่อที่จะให้เขาเป็นอิสระนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะน่าจะไม่มีแล้วในยุคของเรานะครับต่อไปประเภทที่หกคนที่มีหนี้สิน นะครับวันกอรีมีนคนที่มีหนี้สิน นะคนเหล่านี้เนี่ยนะก็สามารถจะรับซะกาตได้นะครับคนที่มีหนี้สิน ซึ่งหนี้สินเนี่ยไม่ผิดต่อหลักการศาสนา แล้วก็เป็นหนี้สินที่เป็นหนี้สินที่เขาได้มาเนี่ย นะเพราะว่าทำงานศาสนา นะสมมุตินะฮะ นะสมมติว่าเขาเอาเงินเนี่ยนะเขาไปยืมเงิน นะไปเป็นหนี้ไปเป็นสิน เอาเงินมาทำอะไรเอาเงินมาสร้างมัสยิดสมมุตินะฮะ นะใช้นามของเขาใช้นามของนายกนายขอเนี่ย นะไปยืมเงินเขามานะมาสร้างโรงเรียนสอนศาสนา นะมาสร้างเอ่อมาสร้างโรงเรียนสอนอัลกุรอาน นะซึ่งนะฟีซาบิลิลละนะไม่คิด นะจะหากำไรเพื่อดุนยานี่เขาเรียกว่าติดหนี้เพื่อศาสนา คนเหล่านี้สามารถจะรับซะกาตได้นะครับว่าฟีซาบิลิลลาฮิข้อที่เจ็ด นะผู้ที่อยู่ในวิธีวิถีทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้ข้อที่เจ็ดนี่ก็นะผู้ที่ฟีซาบิลิลละห์นะครับ นะทำงานเพื่อศาสนา นะครับไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะครับเขามีความยากลำบากเราก็สามารถที่จะนะให้ซะกาตแก่เขาได้นะครับ นะสมมุติว่านะผมครูยกตัวอย่างเช่นนะโต๊ะครูเนี่ย นะบาบอโต๊ะครูเนี่ยเขาเปิดปอเนาะนะฮะเขาไม่ได้สร้างโรงเรียน นะครับเด็กมาเรียนนะครับเป็นร้อยเป็นพัน นะครับไม่มีนะไม่มีเขาเรียกค่าสมัคร นะไม่มีค่าเทอม นะบาบอนี่ก็สอนฟรีสอนซาบีลิลละ สอนให้เด็กเหล่านั้นได้รู้จักอัลลอฮ์ได้รู้จักศาสนาอันนี้เขาเรียกอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ฟีซาบิลิลละก็สามารถจะรับได้นะครับในในหนทางนี้นะครับ แล้วก็วับบนิสซาบีนนะข้อที่เจ็ดคนเดินทาง นะครับสำหรับคนเดินทางเนี่ยคนพลัดถิ่นคนที่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศนะแล้วก็นะมาพักอยู่ที่บ้านหมู่บ้านของเรานะครับ ไม่มีเงินที่จะเดินทางต่อนะครับมีความยากมีความลำบากจะกลับบ้านก็ไปไม่ได้นะไม่มีเงินนะฮะเขาเรียกว่าบับวับบนิสซาบีนคนเดินทาง นะเราสามารถที่จะบริจาคซะกาตให้แก่คนเหล่านี้เพื่อเป็นเสบียงเดินทางต่อนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นที่อนุญาตนะครับเขาสามารถจะรับซะกาตได้เช่นกัน ครับก็วันนี้ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับก็ขอให้นักเรียนได้นะดูวิดีโอนะครับตรงไหนไม่เข้าใจก็ดูย้อนหลังนะครับแล้วก็สามารถที่จะทิ้งคำถามนะครับไว้นะในกลุ่มนะห้องเรียนของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดวะบิลลาฮิตอฟิกนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์